สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับแนวทางการเลือก มีดพับนะครับ เพื่อใช้ ในชีวิตประจำวันหรือว่า เพื่อการสะสมก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้มือเก่ามือใหม่ดูได้หมดนะครับ เป็น ความคิดของผมเองนะครับ ว่าควรเลือกแบบไหนคือไม่เกี่ยวข้องกับตำราหรืออาจารย์ท่านไหน หรือ ใครเลยนะครับ คือเป็นความคิดของผมเองว่า ถ้ามีคนมาถามผมสักคนนึงว่าพี่ ถ้าผมจะซื้อมีดพับสักเล่มหนึ่งเนี่ย ควรดู อะไรยังไง ควรเอาแบรนด์ไหนดีอะไรครับ ก่อนอื่นเลยคือ ถ้ามีคนถามแบบนี้นะครับ ผมจะถามเลยว่า น้องมีงบเท่าไหร่ นะฮะ และ ข้อหนึ่งครับ น้องมีงบเท่าไหร่ 2 คือ ชอบแบรนด์ไหน ชอบดีไซน์แบบไหน นะฮะ ส่วน 3 คือ ชอบฟังก์ชันหรือ ระบบแบบไหน ชอบขนาดเท่าไหร่นะฮะ จะประมาณ 3 ข้อนี้หลักๆนะครับ ส่วนสำหรับมือใหม่ที่ประมาณว่า แบรนด์ไหนยี่ห้อไหนก็ได้ครับพี่ คือผมอยากจะซื้อมาลองเล่นดูอะไรเงี้ย ผมก็จะแนะนำเป็น มีด ที่เป็นของแท้ แบรนด์จีนนะครับ แบรนด์จีนของแท้ อย่างเช่นพวก แลน910 นะครับ ที่คนเขานิยมกัน เพราะว่า ฟังก์ชันมันดีมากๆ ใบเป็น 10 12 สีนะครับ เป็นสแตนเลส ด้ามก็ เป็น G10 นะฮะ ก็คือ คุ้มค่าในราคา 500-600 บาท นะครับ ระบบเปิด ก็เป็น stud นะครับ ระบบหมุนเป็น ball bearing โอ้โห มันเป็นอะไรที่โคตรจะคุ้มนะฮะ ตัวนั้น ส่วนใครที่ไม่ชอบดีไซน์ตัวนั้นก็ผมก็อาจจะแนะนำเป็นพวกแบรนด์ Silent Mo นะครับ เป็นแบรนด์จีนเหมือนกัน แต่เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ ก็เหมือนจะเป็นเครือเดียวกันกับแลนนั่นแหละครับ แต่แยกลายผลิตกันเอา ตัวนั้นก็ราคาหลัก 300 400 500 มีหมดนะครับ ซึ่งงานของเขานี่ดีมาก ผมก็มีเล่มหนึ่งที่ ให้แฟนใช้อยู่นะครับ ตัวนั้นก็เป็น Silent Mo เหมือนกัน นะฮะ ก็ประมาณนี้ถ้าคนไม่มีสูตรตายตัวนะ ฮะประมาณนี้ ส่วน ที่วางอยู่ตรงนี้คือของผมเองนะครับ ก็คือมีด จะมีมีดที่ผมชอบและใช้ประจำอยู่ก็คือ 2 ตัวนี้ นะฮะ2ตัวนี้ ถามว่ามันดียังไง คือ อย่างตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ Spyderco นะฮะ โลโก้แมงมุม <coughs> ขออภัยนะ ที่ผมชอบก็คือ การออกแบบ ดีไซน์ฮะ คือมันเท่มากฮะ เนี่ย เท่มากก็คือ ถ้าคุณมีงบหน่อย ตอนนี้มือหนึ่งรุ่นเริ่มต้นของรุ่นนี้ Tenacious มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 นะครับ ประมาณ 1,700 แต่ถามว่าคุ้มไหม ถ้าว่าเรื่องชนิดเหล็ก ที่เป็น 8CR เนี่ย ไม่คุ้มหรอกครับ ถ้าถามผมตรงๆนะ ก็คือในราคาเนี้ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นคือได้อาจจะได้เหล็ก D2 ได้ เหล็กAUS 8 ได้เหล็ก เบอร์ 14C พวกนี้แล้วนะฮะ แต่อันนี้ ที่ความคุ้มค่าของมันคือ เขาเรียกว่าการออกแบบครับ ออกแบบดีไซน์ แล้วก็แบรนด์ที่ ต่อให้คุณ ใช้รุ่นเริ่มต้นของมันนะครับ แต่มันเป็นแบรนด์อเมริกา ถึงจะผลิตที่จีนก็เถอะ เวลา เหน็บกระเป๋าหรืออะไรเวลาคนเห็นเขาก็จะรู้ได้ทันทีว่า อ๋อ ใช้ Spyderco อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ระบบเปิดมันครับที่ผมชอบคือมันมีระบบเปิดที่เป็น thumb hole นะฮะ เวลาใช้นิ้วเปิดมันก็เปิดง่ายดี นี่ฮะ เปิด ง่ายมาก พร้อมใช้งาน แล้วก็ ตัวใบมีดที่ออกแบบมา ในการใช้งานตัด หั่นอะไรก็คือ ใช้ง่ายนะฮะ ใช้ง่าย ดีดออกก็ได้ เนี่ยนอกจากมันจะเป็นมีดใช้งานจริงๆ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ เราสามารถซื้อมาเล่นมาฝึกได้นะครับ เวลาเหน็บกับกระเป๋าก็ ข้อเสียของมันนิดนึงที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือ ถ้าเหน็บกับกระเป๋ากางเกงนะครับ ด้ามมันจะโผล่มานิดนึง ก็คือ เวลามองแล้วมันไม่ค่อยสวยงามนะครับ เวลาไปที่สาธารณะ นะส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บในกระเป๋า EDC ของผมนะครับ ถ้าเป็นมีดรุ่นนี้นะ ฮะก็คือถ้าท่านชอบ แบรนด์ที่แบบคนทั่วโลกรู้จักนะผมก็แนะนำตัวนี้เลย Spyderco สำหรับมีด ซื้อมาใช้งานนะฮะแต่ข้อเสียของมันคืออย่างที่ผมบอกนะครับ เหล็กเป็น 8CR ก็คือหั่นอะไรนิดๆหน่อยๆถ้าเจอของแข็งนิดหน่อยนี่คือบิ่นแล้วครับ ก็คือต้องลับคมบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้บิ่นง่ายขนาดนั้นนะฮะ ก็คือ ใช้ได้ ดีเลยแหละ แต่ความคมนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ข้อดีของใบมีดแบบนี้คือมันไม่ค่อยเป็นสนิมครับ ไม่ต้องดูแลเยอะ ฮะ ส่วนตัวต่อไปที่ผมใช้ประจำก็คือLeatherman นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาประมาณ 2,200 บาท ตัวนี้เป็น K2 เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ 420 HC ที่ชอบเลยคือ อันดับแรกๆเลยคือผมชอบการรับประกันของเขานะครับ 25 ปีนี่แบบ ใช้จนลืมฮะ ใช้จนหายอะไรประมาณนี้กับ ผมชอบที่ตัวด้ามของเขานะครับ จะมีไขควงมีที่ เจาะหนังเย็บกระสอบนะฮะแล้วก็มี เป็นเขาเรียกว่าอะไรไขควงแบนตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเหลี่ยมคมตรงนี้นะครับไว้ ขูดไว้เหลาอะไรได้นะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับสายดื่มที่เปิดขวดครับ ซึ่ง ที่เปิดขวดของ Leatherman นี่ผม พูดแบบไม่อวยนะอันนี้เอาตามตรงเท่าที่ผมใช้มาทั้ง Victorinox ทั้งอะไร คือมันเปิดง่ายกว่าชาวบ้านเขาเลยครับตัวนี้ก็เลยชอบก็เลยซื้อมานะครับซื้อมามือหนึ่งเลย ประกันเต็ม 25 ปีนะครับ ส่วนพวกนี้ ก็ เป็นมีดบัคนะฮะมีดบัคก็เป็นระบบ thumb hole เหมือนกัน นะฮะ Buck Vantage Force นะครับตัวนี้ ก็ยังไม่เคยลองพกลองใช้งานเลยครับเลยยังบอกไม่ได้แต่ว่าเท่าที่จับดูนี่ น้ำหนักกำลังดีครับดูแข็งแรงเพราะว่าตระกูลมีดบัคเนี่ย เป็นมีดที่เหมาะกับการใช้งานอยู่แล้วตั้งแต่บัค110นะฮะ ส่วนรุ่นที่ผมจะแนะนำและน่าพกก็คือ110ตัว Slim Select นะฮะหรือว่า112ถ้าอยากได้ตัวเล็กลงมาก็ ตัวนั้นก็ จะ ด้ามนี่จะเป็น FRN ครับส่วนใบเป็น420 420 HC ก็คือเหมาะกับการใช้งานมากๆเพราะระบบล็อกเขาเป็นระบบ back lock นะครับแข็งแรง ทนทานถึกไว้ใจได้ ยิ่งเป็นตัวใหม่ที่เป็น slim คือมันจะน้ำหนักเบามากๆครับเบาบาง เหมาะกับการใช้งาน และราคาก็ไม่แพงครับประมาณพันต้น 1,300 1,400 อย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ร้าน ส่วนตัวนี้ก็ เป็นแบรนด์ของ Kershaw นะครับเป็นระบบเปิดแบบ stud นะมี Speed Safe ช่วย กางใบมีดนะมันจะเป็นสปริงนิดนึง นะฮะเดี๋ยวผมลองกดให้ดู นี่ฮะจะเป็นสปริงนิดนึง ประมาณนี้ครับส่วนการเลือกมีด ที่ดีที่ผมชอบนี่ จะว่ายังไงดี ผมชอบมีดแบบนี้นะครับหลักๆคือ มีดที่ต้องเปิดง่าย เปิดง่ายฮะเปิดง่ายอาจจะเป็น thumb hole หรือ thumb stud แบบนี้ก็ได้นะครับเปิดง่าย เพราะผมเคยมีมีดเล่มหนึ่งเป็นของ Cool Steel นะครับเป็นระบบเปิดแบบ thumb stud thumb stud เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ย แต่มันเปิดยากมากๆครับมันต้องแบบเก่งแบบ ผมก็เลยไม่ชอบก็เลยขายทิ้งไป นะฮะอันดับหนึ่งเลยคือเปิดง่ายนะครับเปิดง่าย 2คือระบบล็อกที่แข็งแรงแน่นหนาแล้วก็ไว้ใจได้นะฮะ ก็คือมีระบบล็อกอาจจะเป็น liner lock ตัวนี้เรียก liner lock นะครับ หรือ ตัวนี้ของ Leatherman ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกระบบล็อกว่าอะไรนะครับแต่มันคล้ายๆกับ back lock นะครับก็คือ มีตัวค้ำอยู่ ด้านหลัง เนี่ยอันนี้ก็แข็งแรง มันจะมีมีดบางประเภทที่เป็นระบบล็อกแบบ เขาเรียกว่าslip joint นะฮะอย่างเช่น มีดพับของ Victorinox นี่ฮะ อันนี้คือผม ถามว่าชอบไหม ผมไม่ชอบนะครับ มันไม่มีระบบล็อก safety อะไรเลยนะ ถ้าใช้งานหนักเนี่ยมันเป็นแค่แบบ แค่เราดันกลับคืนมันก็ลงแล้วนะครับ แต่ผมจะเอาไว้ใช้กับ งานเบาๆนะครับ หั่นอาหารผลไม้อะไรพวกนี้ อันนี้คือไม่ชอบ อันดับแรกคือชอบระบบเปิดที่ต้องเปิดง่ายนะครับสำหรับผมเองนะ 2 คือระบบล็อกที่แข็งแรงแน่นหนา นะฮะ ส่วน3เลยคือ การจับถือที่ดีนะครับ การจับถือที่ดี ที่เข้ามือกับเรานะ ส่วนท่านไหนก็ชอบสไตล์ไหนก็อาจจะไปลอง ถ้าเป็นไปได้นะไปจับที่ร้านนะครับ จับดูว่าเฮ้ยมันเข้ามือเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย ในการ ใช้งานการพกอะไรอย่างเงี้ยลองเปิดดูลองเล่นดูนะครับ เนี่ยส่วนผมสเปคผมก็คือประมาณนี้ แล้วก็มีถ้าเป็นไปได้ก็มี jimping ตรงนี้ไว้วางนิ้วนี่ยิ่งแต่ดีฮะผมจะชอบมีดประมาณนี้ อ๋อแล้วก็สำคัญที่สุดเลยสำหรับผมนะ ที่ผมชอบ และก็ เกลียดมากกับมีดบางรุ่นที่ไม่มีก็คือตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าคล้ายๆกับที่พักนิ้วนะฮะ ที่พักนิ้วเวลาเราพับเก็บ เนี่ยฮะสมมติว่าเปิดไปอย่างนี้ปุ๊บ บางรุ่นคมมีดมันจะอยู่ มันจะ เขาเรียกว่ามันจะเต็มใบเลยนะครับถึงโคนเลยเวลาพับเก็บปุ๊บ ก็มีโอกาส นี่ฮะโดนนิ้ว สำหรับมือใหม่นะอาจจะแบบไม่ระวังขนาดผมเล่นมาสักพักหนึ่งผมยังแบบ เสียวๆเลยกับมีดบางรุ่นที่ว่าเวลาพับลงมาแล้วมันแบบตกลงมาเลยฮะ แต่อย่างมีดพวก อย่างนี้ที่มันมี เขาเรียกที่โคนมีดมี ไม่มีคมนะฮะที่โคนมีดไม่มีคมมันก็จะ โดนนิ้วเราแบบนี้ เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสจะพับโดน นิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือมันจะติดตรงนี้ก่อนเวลาพับเก็บก็ ปลอดภัยนะครับ ไหนลองดูตัวนี้มีหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ไม่มีนะครับนี่แหละครับที่ผมบอกเห็นไหม เห็นไหม มันจะมีโอกาสแบบพับโดนนิ้วเรานะฮะแต่ว่า บางท่านที่เล่น คล่องเล่นบ่อยแล้วก็อาจจะ ไม่มีใครเอานิ้วไปวางแถวนี้นะครับแต่ว่า ส่วนตัวนะผมชอบที่มีตรงนั้นมากกว่าอย่างเวลาเราพับเก็บแบบรีบๆหรือเผลอๆอย่างเงี้ยฮะ บางทีนิ้วเราก็เอาออกไม่ทันก็ มีโอกาสโดนเหมือนกันนะฮะ นี่ของบัคก็ดีนะครับนี่ของบัค ของเขาจะมีตรงนี้ตรงที่เป็น flipper นะครับ กันนิ้วเราอีกทีหนึ่งส่วนใหญ่เวลาผมพับเก็บผมจะชอบเอานิ้วไว้ตรงแถวๆนี้นะครับเวลาพับมันจะได้รู้สึกว่าอ๋อมีดลงมาแล้ว แล้วเราก็ค่อยดันเก็บ นะ แต่อย่างตัวนี้นี่พิเศษหน่อยครับของ Leatherman เปิดง่าย ส่วนเวลาปิด ระบบล็อกของเขาก็จะ อยู่ด้านบนเลยนะครับ เวลาปลดล็อกอย่างนี้ไม่ต้องเอานิ้วไปวางด้านล่างเพื่อโดนคมมีดหรืออะไร แต่เขาก็ทำโคนมีดมาตรงนี้ดีอยู่นะครับ ก็คือเห็นไหมฮะ ก็คือจะโดนนิ้วโป้งเราก่อน นี่แหละที่ผมชอบก็คือพับเก็บก็ไม่ต้องเอานิ้วไปวาง ไม่ต้องไปวางขวางมีดนะครับ ก็ประมาณนี้ที่ผมชอบ มีดพับก็คือต้องเปิดง่าย เปิดง่าย ระบบล็อกแข็งแรง แล้วก็ ที่สำคัญเลยที่ผม ชอบคือ ตัวใบมีดต้อง ตรงโคนมีดนะฮะ ต้องมีพื้นที่ที่ไม่มีคมนะครับ ไว้สำหรับ เวลาเราพับเก็บเร็วๆหรือเผลอๆนะฮะ จะได้ไม่โดนนิ้วนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางการเลือกมีดพับ ส่วน ท่านใดชอบแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ถ้าจะเลือกมีดสักเล่มนี่ ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้ไปจับที่ร้าน จับของจริงดูว่า เฮ้ย มันเข้ามือเราหรือเปล่า เราชอบแบบนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับ ถนัดไหม อย่างเงี้ย ถ้าซื้อไปใช้งานนะ แต่ถ้าซื้อเพื่อความสวยงาม เพื่อความ เน้นสะสม เน้นอะไรอย่างงี้ก็ อันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปจับก็ได้ครับ ก็คือพอเราดูแล้วเราชอบดีไซน์มันแบบ เฮ้ย ดีไซน์นี้มันเจ๋งดีเราชอบก็ ซื้อได้เลยนะฮะ แต่ถ้าจะซื้อไปใช้งานไปพกแล้วเราอยากได้ที่มันถนัดมือจริงๆอ่ะ ก็ควรจะไปจับครับ ควรจะไปจับเล่นดู อย่างผมเองผมก็จับเล่นดูจนรู้ว่า อ๋อ เราชอบสไตล์นี้สไตล์นี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์อเมริกาแบรนด์อะไรก็ได้นะครับ แบรนด์จีนแบรนด์ ไต้หวันแบรนด์อะไรพวกนี้คือได้หมดนะครับ แต่ต้องซื้อมีดที่เข้ากับตัวเรา เรียกง่ายๆก็คือ อย่าหามีดที่ดีที่สุดครับ ต้องหามีดที่เข้ากับเราที่สุด เหมาะกับเราที่สุด อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ในการเลือกมีดพับ แล้วก็มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับมีดที่ผมชอบและไม่ชอบนะครับ อย่างไรก็ดีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับ ว่าจะชอบมีดแนวไหน ชอบสไตล์ไหนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการแนะแนวเบื้องต้น แล้วกันนะครับ แนะนำเบื้องต้น ส่วน ในคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะ ทำลงมาเรื่อยๆ เกี่ยวกับการเลือกอุปกรณ์มัลติทูล การเลือกกระเป๋า อะไรพวกนี้นะครับ หากชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรสงสัยสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ